คุยผ่าโลกพาไปดูประเด็นร้อนที่ตอนนี้หลายประเทศนะคะในแถบเอเชียกำลังเอ่อเป็นเดือดเป็นร้อนแล้วก็ประท้วงคัดค้านไม่พอใจ
อือฮึ
เรื่องที่ญี่ปุ่นกำลังเตรียมที่จะระบายน้ำที่เป็นน้ำจากเอ่อการหล่อเย็นโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงสู่ทะเล ซึ่งมันมีเหตุผลหลายประการมากที่ญี่ปุ่นบอกว่ามันก็เก็บไว้ไม่ไหวแล้ว ส่วนประเทศรอบข้างก็หวาดผวาพอกัน คุยเรื่องนี้กับอาจารย์สุดาทิพย์จารุจินดาอินทร์ค่ะ
เหตุการณ์นี้คือสึนามิเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองพันสิบเอ็ด มัน สิบเอ็ดทับสามทับสิบเอ็ด
ค่ะ
จำง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อนั่นก็คือสึนามิมาแล้วก็โรงงานไฟฟ้าฟุกุชิมะซึ่งเป็นของรัฐบาลนะรัฐวิสาหกิจเทปโก้เนี่ยซึ่งก็ปรากฏว่า <laughs> มันหลอมละลายค่ะโอ้โหน้ำเนิ้มก็ลงทะเลตอนนั้นนะคะแล้วเขาก็ห้ามไม่ให้ชาวประมงเนี่ยจับปลาเลยเพราะมันมีกัมมันตรังสีตอนนั้นนะแล้วก็คราวนี้ก็น้ำเขาก็ใส่ไปหล่อเย็นอีกไอ้น้ำนี่มันก็จะต้องเก็บเก็บไว้ปล่อยลงไม่ได้
อืม อืม ๆ อืม กัมมันตรังสี มันก็คือปนเปื้อนนะอาจารย์
ปนเปื้อนไปแล้วหนแรกผ่านไปห้ามคนไอ้ชาวประมงนี่เสียอาชีพของตัวเองแล้วก็คน
อืม
evacuate ต้องอพยพนะคะ
อืม
พืชผลนมนมวัวเลยไม่ได้เลยแถวนั้นนะคะ
ไม่ได้เลย
แล้วคราวนี้ก็ปรากฏว่าเวลาก็ผ่านไปเขาก็เก็บน้ำอีกล็อตหนึ่งนะที่ที่จะต้องส่งลงทะเลเนี่ยเพราะว่า
อืม อืม
ประเทศรอบข้างก็ประท้วงกันใหญ่เลยนะบอกไม่ได้ไม่ได้เขาก็เก็บน้ำเอาไว้ตอนนี้ปริมาณมันเท่าไหร่
อืม ๆ
หนึ่งพัน ตันใช่ไหมฮะ
อา ใช่ค่ะอาจารย์
โอ้มากกว่าด้วยนะคะเท่ากับสระโอลิมปิกเนี่ยนะคะห้าร้อยสระ
เออ ห้าร้อย สระ
ไม่มีที่จะวางเลยถังยักษ์เนี่ยนะคะใส่น้ำ
หนึ่งพันถังใหญ่ๆเออ
อือถังยักษ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ปรากฏว่ามันไม่มีพื้นที่แต่เขาก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาทรีตแล้วเขาบำบัดแล้วเขาต้องเอาตัวเอ่ออะไรนะผู้เชี่ยวชาญคือหมายความว่า
อืม อืม
ไอ เอ อี เอ Atomic Energy ของยู
อืม อืม
เอ็น เนี่ย
สำนักงานพลังงานปรมาณู
ปรมาณูมาพิสูจน์เขาบอกว่าเอ้ยน้ำนี่มันทรีตแล้วนะอีตาราฟาเอลกรอสซี่นะเป็นคนอาร์เจนตินอาร์เจนตินาเนี่ยนะเป็นผู้อำนวยการโอ้ยมาถึงรับรองใหญ่โตเลยปล่อยลงได้ปริมาณที่ปล่อยเนี่ยมันปลอดภัยแล้ว
สากล อืม อืม คือยังมีอยู่แหละ แต่มันน้อยเออ
ใช่เขาจะทยอยปล่อยไม่ใช่ปล่อยทีเดียวหมดนะหนึ่งพันถัง
ทยอยปล่อยเออ
ทยอยปล่อยลงใต้ดินอะไรต่างๆนะคะ
ให้มันเจือจาง เออ
รัฐบาลญี่ปุ่นเป็นคนเชิญมาหมอนี่แล้วก็โอ้เป็นปี่เป็นขลุ่ยกันเลย
อ๋อ ค่ะ
เอ่อมีเอ่อคิชิดะนายกอะไรทั้งหลายบอกโอ้ยมันปลอดภัยแล้วปล่อยนะ
อืม
มีลูกคู่
อืม
อเมริกาบอกควรควรปล่อยโอ้โหเขาก็ตอนนี้ญี่ปุ่นนี่เป็นสมุนของอเมริกาเต็มที่เลยบอกปลอดภัยปลอดภัยแล้ว
อเมริกา <chuckles> คุณ เออ
ไอเอ
เออ
อี เอ มายอมรับนี้นะคะ
ค่ะ
อีกลูกคู่หนึ่งเกาหลีใต้รัฐบาลยอม
เกาหลีใต้ อาค่ะ
บอกโอเคแต่ประชาชนญี่ปุ่นเองไม่โอเคเกาหลีใต้เองไม่โอเคแล้วที่ประท้วงหนักสุดคือจีน
ไม่โอเค เออ จีนใช่
นะคะจีนบอกเฮ้ยมหาสมุทรและทะเลไม่ใช่ที่ทิ้งขยะของญี่ปุ่นคือตอนนี้ geopolitical มันมองหน้ากันไม่ติดแล้วระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าไอ้ส่วนที่ปล่อยไปเนี่ยชาวประมงญี่ปุ่นก็มาประท้วงกันใหญ่เลยประชาชนญี่ปุ่นบอกไม่ได้เพราะหนที่แล้วนะเขาเสียไปนะคะคนต้องเปลี่ยนอาชีพเลย
เออๆ เออ <chuckles> เออๆ อืม
แล้วก็ชาวประมงญี่ปุ่นกลับมาทำงานหลังจากที่มีการวัดน้ำตอนหลังนะคะในทะเลบอกว่ามันปลอดภัยแล้วก็เริ่มจับปลาก็ส่งมาที่ร้านอาหารไทยไงล่ะเราเป็นเจ้าแรกๆเลย
อื มๆๆ อืม ที่รับเหรอคะ?
ที่ที่รับที่พอพอ เอ่อ ไอ อี เอ ประกาศบอกว่าไอ้น้ำมันใช้ได้นะโอ้โหอาหารญี่ปุ่นส่งมาประเทศไทยประเทศแรก
อืม อื้อฮื
<laughs> คือเรามีร้านอาหารญี่ปุ่นมากที่สุด
อเราก็เป็นด่านเลย อา ๆ ๆ ๆ
แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นต้องไปซื้อของจากออสเตรเลียอะไรปลาอะไรทั้งหลายนะคะเพราะมันญี่ปุ่นก็ห้ามจับเลยในช่วงแรกๆนะคะแล้วก็ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยไปประท้วงหน้าสถานทูตญี่ปุ่นที่เกาหลีใต้
อา ค่ะ เออ อื้อฮือ
แล้วที่สำคัญนะคะประชาชนญี่ปุ่นเองนะ
อืม
รวมทั้งเกาหลีใต้วิ่งไปที่ร้านอาหารไปซื้ออะไรฮะ
เกลือ
เกลือทะเลนะคะ
เออ
แล้วก็สาหร่ายทะเล
คือมาตุนไว้ใช่ไหมคะ?
ประตุนไว้บางคนซื้อไว้ใช้สามปีเลยร้านอาหารด้วย
เออ เออคือจะได้ไม่ต้องไปซื้อช่วงที่มันมีปนเปื้อน
ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ เขาจะเราจะปล่อยน้ำเร็วๆนี้นะ
อืมๆ
แล้วก็ปลาแอนโชวีปลาเค็มอ่ะ
อืม ๆ
ซื้อไว้หมดชั้นเลยนะก็สรุปว่ารัฐบาลสนับสนุนแต่ประชาชนไม่เอา
อืม โอ้โฮมันมีข้อถกเถียงกันด้วยนะคะอาจารย์
ฮะ อืม
บรรดานักวิชาการที่เขาดูเรื่องของสภาพแวดล้อม แล้วก็นักวิทยาศาสตร์
ใช่ โอ้โหหลายคนบอก
เขาบอกว่า ถึงมันจะเจือจางและมันน้อย
อืม
แต่ถ้ามันรับสะสมอะ
ใช่
มันเสี่ยงมะเร็งใช่ไหมอาจารย์
ตอนนี้เขาไปเริ่มไปเจอไอ้ bluefin อะไรเนี่ยทูน่านะคะที่ที่ที่ชายฝั่งแถวแถวแคลิฟอร์เนียที่มันอยากจะว่ายน้ำเนี่ยมันเริ่มมี
อืม
radioactive
อืม
กัมมันตรังสีแล้วก็เพราะว่ามันปล่อยไปหนแรกไง
ปนเปื้อน อ๋อ
แล้วก็นี่ก็มีมีผู้พวกรัฐมนตรีอะไรในของรัฐบาลเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยเป็นของธรรมดามากที่อเมริกาโรงไฟฟ้ามันก็ปล่อยน้ำลงทะเลเนี่ยหลังจากบำบัดแล้ว
ค่ะค่ะ เออ ๆ เออ
ไอ้นักวิชาการอีกฝ่ายหนึ่งบอกโอ้ยเราเห็นพฤติกรรมที่เลวที่นั่นไม่จำเป็นที่ต้องทำตาม
ต้องมา <chuckles>
แล้วก็มีที่ออสเตรเลียที่นิวซีแลนด์น้ำก็จะไปค่ะไม่ใช่ว่ามันหมุนครึ่งปีอย่างนี้อีกครึ่งปีอย่างนี้ไม่ใช่เราแต่มันกระจายไปโลกเรามันโลกเดียวอ่ะ
เออ เออ เอ อๆ ใช
เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับนะคะชาวประมงเขาก็เตรียมว่าเขาจะเป็นรอบสองที่เขาจะต้องตกงานอีก
่ อืม อื้อฮือ
แล้วคนที่แล้ว สิบเอ็ดทับสามทับสิบเอ็ด เนี่ยนะคะชาวประมงกลับมาทำอาชีพเดิมเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเปลี่ยนอาชีพหมดเลย
อืม
แล้วมันมีภาพอันหนึ่งเอ่อเรื่องไม่เพียงแต่สัตว์น้ำนะคะแต่ว่าไอ้พืชผลทางเกษตรด้วยที่มันอยู่ติดบริเวณนั้นเขาอพยพคนออกไหมคะตอนนี้ยังไม่อพยพคนเข้านะ
อือๆ อืม
มีส่วนชายขอบเท่านั้นนะคะ
เออ
แล้วตอนนั้นนะความสัมพันธ์ระหว่างจีนและญี่ปุ่นยังดีอยู่นะเขาเชิญเหวินเจียเป่าฮะตอนนั้นนะไปกินสตรอเบอรี่
อืม
กับมะเขือเทศที่ปลูกตรงชายขอบของฟุกุชิมะ
ที่มีปัญหานะเออ
เอ่อเพื่อพิสูจน์ว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่มีติ๊กติ๊กติ๊กแล้วนะไอ้กัมมันตรังสีแกก็กินเข้าปากหน้าแกไม่ค่อยสบายเลยนะ
มันไม่มี
<laughs> พร้อมกับนายกญี่ปุ่นนะคะแต่หนนี้จีนออกมาตีเต็มที่เลยเพราะว่าบรรยากาศมัน
เออ เออ ตีเลย ไม่ดี
คือตึงเครียดมากระหว่างญี่ปุ่นกับจีนแต่ประเทศที่สนับสนุนคือเอ่อเกาหลีใต้
อืม อเมริกา
อเมริกา
เออ
นะคะแหมเอากันใหญ่เลยแล้วก็รวมทั้ง ไอ เอ อี เอ ด้วยแต่ประชาชนไม่เชื่อค่ะ
ค่ะ
แล้วนี่ต้องระวังเพราะเรามีร้านญี่ปุ่นเยอะร้านอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ